เช่นเดียวกันนะครับคุณไพบูลย์นิติตะวันเนี่ยก็พูดคล้ายๆกับคุณชัยวุฒินะบอกว่าจริงๆก็ยังไม่ได้มีแนวคิดอะไรที่จะขับก๊วนของร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า
ครับ
ออกจากพรรคพลังประชารัฐนะฮะบอกว่าตอนนี้พลังประชารัฐพร้อมเป็นฝ่ายค้านและเดินหน้าตรวจสอบรัฐบาลคุณไพบูลย์บอกเป็นงานถนัดด้วยนะฮะโดยวันนี้คุณไพบูลย์ให้สัมภาษณ์นะครับหลังจากได้รับตำแหน่งเลขาธิการพรรคอย่างเป็นทางการก็บอกแนวทางหลักเนี่ยคือจะปรับเปลี่ยนวิธีการทำงานของตำแหน่งเลขาธิการพรรคจากเดิมเนี่ยเลขาธิการพรรคเนี่ยไปดูผู้สมัครรับเลือกตั้งทั่วประเทศแต่ในส่วนการสนับสนุนฝ่ายต่างๆเนี่ยอาจจะไม่ได้ทำมากพลเอกประวิตรท่านก็เลยปรับโครงสร้างเสียให้เป็นฝ่ายสนับสนุนรองหัวหน้าพรรคแปดคนแทนนะให้เลขาไปสนับสนุนรองหัวหน้าพรรคแทนแล้วก็ให้รองหัวหน้าพรรคเนี่ยเป็นคนที่ไปดูแลผู้สมัครรับเลือกตั้งตามที่หัวหน้าพรรคมอบหมายแทนนะครับและที่สำคัญการปฏิบัติงานนี้ต้องขึ้นตรงต่อหัวหน้าพรรคนะพรรคจะได้มีความมั่นคง
อืม
ซึ่งการปรับโครงสร้างครั้งนี้ครับคุณไพบูลย์บอกว่าจะสามารถอุดรอยรั่วภายในพรรคได้และเชื่อว่าจะทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพและคุณไพบูลย์บอกด้วยว่าเชื่อว่ากรรมการบริหารชุดนี้จะไม่ใช่ชุดที่ไม่ปฏิบัติหน้าที่อะไรฮะ
อืม
คราวนี้เนี่ยจะเดินหน้าทำงานอย่างเต็มที่ไม่ใช่บทบาทเหมือนที่ผ่านมาครับ
มั่นใจครับ การปรับครั้งนี้จะทำให้คณะกรรมการบริหารมีโครงสร้างที่เป็นหนึ่งเดียว แล้วก็มั่นคง เพราะว่าคณะกรรมการชุดนี้จะไม่ใช่ชุดที่ไม่ปฏิบัติหน้าที่อะไรมากนะฮะ ไม่มีบทบาทมากเหมือนที่ผ่านมา แต่คณะกรรมการชุดนี้จะมีบทบาทสำคัญที่สุดนะฮะ ในการขับเคลื่อนพรรคนะครับ
เมื่อถามถึงความพร้อมในการเป็นฝ่ายค้านตอนนี้ครับคุณไพบูลย์บอกพร้อมอยู่แล้วฮะเพราะการมีสสไม่ว่าจะทำหน้าที่ฝ่ายค้านหรือรัฐบาลเราก็ต้องพร้อมปฏิบัติงานอยู่แล้วแล้วก็จะทำให้ดีที่สุดด้วยโดยเฉพาะเรื่องการตรวจสอบคุณไพบูลย์บอกว่าเราไม่เคยเกรงใจใครเราชอบมากด้วย
อืม
เพราะว่าเป็นงานถนัดตั้งแต่ที่คุณไพบูลย์บอกนี่ตัวเองก็เป็นสวมาก่อนตรวจสอบรัฐบาลมาตลอดหกปีแล้วเหมือนกันฮะ
โอ้โหเราก็เต็มที่ฮะ ก็วันนี้การโหวตในสภาก็ก็ต้องทำหน้าที่กันนะฮะ แล้วส่วนตรวจสอบเกรงใจใครไหมนั้นผมไม่เคยเกรงใจใครอยู่แล้วนะฮะ ในเรื่องตรวจสอบ เพราะผมก็ทำงานการเมืองมาผมเป็นฝ่ายตรวจสอบมาตลอดเวลา ดังนั้นการที่จะมาเป็นพรรคฝ่ายค้านแล้วถามว่าทำงานตรวจสอบจะเป็นยังไงนั้น ผมบอกว่าผมชอบมากเพราะเป็นงานถนัดนะฮะเป็นงานถนัดตั้งแต่สมัยอันนี้เป็นส่วนตัวนะฮะ ตั้งแต่สมัยผมเป็นสมาชิกวุฒิสภา ผมก็จัดตั้งเป็นกลุ่ม สี่สิบ สวขึ้น ก็ตรวจสอบรัฐบาลมาตลอดนะฮะ หกปีนะฮะ แล้วก็จากนั้นก็มาเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร การทำหน้าที่ตรวจสอบเป็นหน้าที่ที่ที่จริงไม่ว่าเป็นพรรค ฝ่ายค้านหรือพรรครัฐบาล ต้องตรวจสอบอยู่แล้วฮะ ตรวจสอบความถูกต้อง ไม่ใช่เป็นรัฐบาลแล้ว เห็นความถูกต้องแล้วเห็นความไม่ถูกต้องแล้วเมินเฉยไม่ได้นะการตรวจสอบเป็นสิ่งที่เป็นหน้าที่หลักของพรรคพลังประชารัฐไม่ว่าเป็นฝ่ายค้านหรือฝ่ายรัฐบาล
อืมทีนี้ส่วนการทำหน้าที่ฝ่ายค้านของพรรคพลังประชารัฐเนี่ยถามคุณไพบูลย์ว่าแต่ว่าอย่าลืมว่าจะมีกลุ่มร้อยเอกธรรมนัสเนี่ยเขาอยู่ฝั่งสนับสนุนรัฐบาลอยู่นะคุณไพบูลย์ก็ตอบคำถามนะครับว่าก็เมื่อมีกรรมการบริหารพรรคชุดใหม่วันนี้แล้วไงก็คงมีการประชุมโดยเฉพาะเรื่องกรรมการบริหารงานเรื่องการบริหารงานในสภานั่นแหละส่วนจะเป็นอย่างไรขอให้รอมติที่ประชุมเพราะหากเอาความเห็นส่วนตัวมาพูดก็คงจะไม่ดี
อ๋อ
ส่วนจำเป็นต้องขับกลุ่มร้อยเอกธรรมนัสออกหรือไม่เนี่ย คำถามนี้คุณไพบูลย์บอกว่าไม่อยากพูดถึงแต่เรายังไม่มีแนวคิดอะไรทั้งสิ้นขอให้มีมติจากกรรมการบริหารพรรคก่อนครับ
ส่วนจะเป็นยังไงผมก็ขออนุญาตเอาไว้มีการประชุมคณะกรรมการก่อนก็แล้วกันนะฮะเพราะผมเอาความเห็นส่วนตัวมาพูดมันก็คงไม่ดีนะครับแต่อย่าลืมฮะว่าผมเรียนตั้งแต่ต้นแล้ว ต่อไปพรรคพลังประชารัฐเนี่ย จะดำเนินการหลักก็คือคณะกรรมการบริหารพรรคซึ่งเป็นไปตาม กฎหมายพรบพรรคการเมืองและก็ ข้อบังคับของพรรคพลังประชารัฐนะครับ เรื่องนั้นไม่ไม่อยากจะพูดถึงนะฮะแต่ สามารถยืนยันเบื้องต้นได้ว่า เรายังไม่มีแนวคิดอะไรทั้งสิ้นนะฮะนะฮะยังไม่มีแนวคิดใดๆทั้งสิ้น แต่ว่าผมจะพูดถึงความเห็นส่วนตัวก็ไม่ดีนะฮะรอไว้มีมติคณะกรรมการออกมาก่อนก็แล้วกันนะครับ
ทีนี้นักข่าวก็เลยถามว่าแล้วหลังจากนี้จะได้เห็นลุงป้อมเข้าสภาบ้างหรือเปล่า
อืม
นะครับในฐานะฝ่ายค้านจะเข้าไปอภิปรายด้วยไหมนะครับเพราะปกติก่อนหน้านี้ไม่ค่อยเห็นเนี่ยนะฮะคุณไพบูลย์บอกว่า พลเอกประวิตรท่านดำริอยู่บ่อยนะว่าจะเข้าสภาในเวลาที่สะดวก
อ๋อ
ส่วนการอภิปรายขอให้รอดู ส่วนจะตั้งเป้าซักฟอกใครเป็นพิเศษหรือไม่คุณไพบูลย์ก็ย้อนถามนักข่าวว่าก็คงรู้อยู่แล้วว่าเราจะตรวจสอบใครเพราะเราพูดไปหลายครั้งแล้วฮะ อืม
จะเข้าสภาเมื่อสะดวกนะฮะ
อ่า